ดูบอลหลังบ้าน สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราฮะ คอนเทนต์วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมกับคอนเทนต์นี้ก็จะมีให้ได้รับชมกันทุกๆวันเลยนะครับสำหรับวันนี้เราไปสรุปผลเมื่อวานกันหน่อยครับ เมื่อวานครับเราได้วิเคราะห์ไปสองคู่นะครับนะฮะเป็นคู่พรีเมียร์ลีกครับ คู่แรกฮะเราได้วิเคราะห์คู่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ฮะเจอกับวัตฟอร์ดแล้วคู่นี้เนี่ยเราได้ฟันธงไปที่สเปอร์นะนะครับเป็นฟันธงไปที่เจ้าบ้านแล้วก็สกอร์จบไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ก็เสียไปหนึ่งหูนะครับอืม ส่วนคู่ที่สองฮะเป็นคู่ของวูล์ฟแฮมป์ตันนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เนี่ยเราได้วิเคราะห์ไว้ว่าให้อยู่ทีมเยือนนะครับซึ่งราคาเปิดออกมาเนี่ยครึ่งควบลูกนะครับผลคือแมนยูชนะไป หนึ่งศูนย์ ยิงในช่วงท้ายเกมนะฮะแล้วคู่นี้เนี่ยก็กินมาหนึ่งหูนะครับ วันนี้ฮะเราก็จะมาวิเคราะห์กันหนึ่งคู่นะครับนะฮะก็อย่าลืมว่าก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ ทางเราก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับที่ช่องดูบอลหลังบ้าน ใน YouTube นะครับแล้วก็ ที่ Facebook Fanpage ดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันครับ วันนี้ฮะเราขอหยิบ คู่ของศึกสเปนิชเซกุนดาดิวิชั่นนะครับหรือดิวิชั่นสองของสเปนนะครับ เป็นคู่ของเรอัลซาราโกซ่านะครับเจอกับคาทาเกนานะฮะ เกมนี้เนี่ยเตะกันที่เอสตาดิโอเดราโลมาเดดานะครับเตะกันในเวลาตีสามนะฮะ มาดูสถิติกันหน่อยครับคู่นี้ฮะ ผลงานที่พบเจอกันเนี่ยเจอกันสองครั้งนะครับเสมอไปสองครั้งเลยนะฮะเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านครับเรอัลซาราโกซ่าเนี่ยเตะเซกุนด้าไปแล้วสองเกมนะครับซึ่งเป็นเกมที่เสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้เรอัลวายาโดลิดไปหนึ่งเกมนะครับอืม ก็ถือว่าเปิดฤดูกาลมายังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่สำหรับซาราโกซ่านะครับ ส่วนทีมเยือนนะคาตาเกน่าเปิดฤดูกาลมาสองนัดนะครับแพ้ถึงสองเกมเลยแพ้กับอัลเมเรียกับอูเอสกานะฮะ ฟอร์มนี่ต้องบอกว่ายังไม่สู้ดีนักนะครับผมสำหรับคาตาเกน่านะฮะมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยครับเจ้าบ้านครับเรอัลซาราโกซ่าเนี่ยแข่งไปสองนัดเก็บได้หนึ่งคะแนนนะนะครับแล้วก็ รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้เนี่ยจะไม่มีแดเนียลลาซูเล่นะครับกองหลังตัวหลักที่เจ็บมาตั้งแต่ช่วง pre-season นะมีรายเดียวเท่านั้นเองที่ไม่มีชื่อในวันนี้นะครับส่วนผู้เล่นตัวหลักคนอื่นนี่ก็อยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็น ควนโคบานาเอสนะครับอีบานอาชอนแล้วก็เซคิโอเบเมโคนะฮะ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะคาตาเกน่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่คาตาเกน่าต้องการแต้มเป็นอย่างมากเนื่องจากสองเกมแรกเนี่ยเปิดฤดูกาลไปแพ้ถึงสองเกมรวดเลยอยู่อันดับที่ยี่สิบนะครับซึ่งผลงานแบบนี้เนี่ยโอ้โหเป็นผลงานที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับสำหรับทีมเยือน สำหรับผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยวันนี้ทีมเยือนไม่มีนะครับแล้วก็ ตัวหลักๆเนี่ยก็จะมีรูเบนกาสโตนะแอนดี้กาวายาเซเกลคาเกล่านะครับก็ลงสนามกันพร้อมครบครันเลยนะครับ มาฟังทัศนะส่วนตัวกันผมสักหน่อยนะครับในเกมวันนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าทั้งสองทีมนะฟอร์มไม่สู้ดีนักทั้งสองทีมเลย แต่เจ้าบ้านจะดีกว่านิดนึงคือ ยังสามารถเก็บหนึ่งคะแนนออกไปได้ในเกมนัดแรกนะครับแล้วก็ ดีต่อที่สองคือได้เล่นในบ้านนะครับส่วนทีมเยือนอย่างที่บอกครับแพ้ไปถึงสองเกมรวดนะฮะยัง งงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับเกมนี้เนี่ยต้องมาดูกันว่าฝั่งทีมเยือนจะมาเล่นเกมยังไงเล่นเกมแบบไหนสู้กับเจ้าถิ่นนะครับซึ่งสองเกมที่แพ้ไปเนี่ยเสียถึงห้าลูกนะนะครับ ซึ่งในเกมวันนี้เนี่ย เรามาดูกันที่ความมาตรฐานของทีมนะนะครับ ซึ่งเจ้าบ้านเนี่ยดูเหนือกว่าเล็กน้อยนะฮะเรทราคาที่เปิดมา เป็นเจ้าบ้านต่อปอปอนะครับอืมจากเรทราคาที่เปิดมาเนี่ยผมขอฟันธงเลยนะคู่นี้นะครับอยู่ทีมเจ้าบ้านนะมีลุ้นกว่านะถึงแม้จะเป็นงานยากสักหน่อยนะครับแต่ว่าทีมเยือนเนี่ยก็ มีฟอร์มที่ไม่สู้ดีนักนะครับทำให้เจ้าบ้านเนี่ยเหนือกว่าและก็น่าจะปิดจ็อบคืนนี้ไปได้นะครับคาดว่าเรอัลซาราโกซ่า จะซ่าในบ้านตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็วิเคราะห์ไปแล้วนับหนึ่งคู่นะครับเป็นเซกุนด้าดิวิชั่นนะครับ ก็ถ้าใครต้องการติดตามนะครับก็ฝากที่ Facebook Fanpage ครับดูบอลหลังบ้านนะครับแล้วก็ YouTube ครับดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันครับผม ก็สำหรับ วันนี้ฮะทีมงานดูบอลหลังบ้านต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพรุ่งนี้จะมาสรุปผลให้ฟังแล้วก็วิเคราะห์คู่ในวันต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ